ไม่ยังไงก็ได้อยากให้ไมค์ตีหน้าน้องอ่ะ อ่านได้ไหม
ของพี่ลงหน่อยก็ได้นะ
ฮะ
ลงหน่อยแต่ทิมหน้าแล้ว
เออ พี่ตีมาอ่ามา โอเคอ่ะ ไปนะ
มาเลย
อ่ะ ไปนะคะห้าสี่สามสอง
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นไงคะวันนี้
อ่า
เรียนจบแล้วอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับผมวันนี้ดังเรียนจบแล้วครับผมก็ สี่ปีที่ผ่านมาในเรียกว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ผมเรียน Computer Innovation เนี่ยแล้วมันจะแบบมันจะมีความเครียดมากๆครับผมก็อยากจะบอกเลยว่าแบบต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเครียดผมก็เลยแบบ เออดีใจนะที่วันนี้มาถึงครับผมก็แบบในที่สุดก็เป็นวันของเราวันที่เราแบบเรียนจบแล้วแล้วก็คือคุณแม่ก็ร้องไห้ไปแล้วภูมิใจแล้วครับผมใช่
ในระหว่างเรียนคุณพ่อคุณแม่มาส่งเราตลอด
อ่าใช่ครับผมไม่รู้ได้ไงเนี่ย
มาพร้อมกระติกน้ำหนึ่งอัน
เอ้ยใช่มาพร้อมกระติกน้ำใช่ครับผมเออด้วยด้วยที่แบบเออมันไม่ค่อยมีที่จอดด้วยหรือว่าเขาแบบเขาจะ เรียกว่าชอบขับขับรถมากับผมอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะมาคุยอะไรด้วยกันในรถอะไรเงี้ยใช่คือมันก็เลยแบบ อยู่ด้วยกันเป็น family ครับผม
อืมเป็นไงคะระหว่างเรียนระหว่างทางการเรียนของเรากับการทำงานไปด้วย
เอ่อระหว่างเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยผมรู้สึกว่ายากเอาตรงๆยากมากเลยเพราะว่าแบบ คือผมมาต้องเรียนมันจะมีพวกวิชา lab หรือพวกวิชาคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยที่ไม่สามารถขาดได้ไม่สามารถขาดเรียนได้ผมก็เลยแบบ ต้องยอมสละเวลาคิวถ่ายคิวงานอะไรเงี้ยเพื่อมาเรียนเลยแบบเราก็มุ่งให้เรียนจบไปเลยแล้วก็แบบเอาให้จบแล้วเราค่อยแบบมารับงานวงการบันเทิงเต็มๆ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันของเราแล้วครับผมก็เราไม่ต้อง worry อะไรเกี่ยวกับเรื่องเรียนอีกแล้วครับผมก็รับงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมใช่
อ่าแต่เหมือนคุณแม่เน้นว่าให้เรียนต่อโทเลยปะ
อ๋อมีต่อโทใช่ไหมเอ้ย
เออสนใจเลยไหม
ต่อเลยไหมเออผมตอบคุณแม่ไปแล้วพักก่อนแม่ <laughs> ทำงานก่อนทำงานก่อนครับผม
อ่า
ใช่ happy กับการทำงานนะเอาจริงๆเพราะเราไม่ได้เคยคิดว่าแบบเฮ้ยอยู่ๆเราจะได้มาทำงานเกี่ยวกับด้านวงการบันเทิงเลย แล้วตอนเราได้ทำเราก็เลยแบบโอเคงั้นขอพักเรื่องวิศวะก่อน
อืม
งั้นเราแบบมุ่งมุ่งในวงการบันเทิงเพราะเรารู้สึกทำแล้วเรารักรักมันมากกว่าวิศวะด้วยซ้ำ
อืมแต่ว่าก็มีแผนเรียนต่ออยู่ดีไหมคะ
ใช่ มีครับผมก็น่าจะต่อโทเนี่ยแหละฮะแต่น่าจะเกี่ยวกับด้านวิศวะเหมือนเดิมครับผมจะได้ต่อในสิ่งที่เราเรียนไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองสำหรับการฝ่าฟันเรียนไปทำงานไปสี่ปีนี้บ้างลูก
ของขวัญให้ตัวเองใช่ไหมฮะของขวัญให้ตัวเองเนี่ย จริงๆเป็นการที่ได้เห็นแม่แบบปลื้มปริ่ม ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ปลื้มปริ่ม เพราะว่าแบบเหมือนความฝันของเขาอ่ะคืออยากให้ผมแบบจบวิศวะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วผมก็ท้อผมอยากจะออกมากเลย แบบตอนที่เราเรียนเรียนไปด้วยแล้วแบบถ่ายซีรีส์ไปด้วยผมขอเลยแบบขอ drop ได้ไหมขอเบรกได้ไหมเขาก็จะแบบคอยประจูงเรียกว่าจูงมือเราไปเรื่อยๆ จนจบอย่างเงี้ย แล้วตอนแบบวันนี้เราจบแล้ว แค่แบบได้เห็นแบบยิ้มทั้งน้ำตาของเขาอะอันนั้นคือรางวัลชีวิตของเราแล้วอะเหมือนเราเรียนมาเพื่อครอบครัวด้วยครับผม
แล้วจบพร้อมเพื่อนด้วยทั้งๆที่เราทำงานเออแล้วเกียรตินิยมอย่างมีเกียรตินิยมไหม
จบพร้อมเพื่อนด้วย เอ้ย ไม่ไม่ได้เกียรตินิยมครับผม
มีไหมหรือแต่ว่า
แต่ จี พี เอสามจุดศูนย์สามนะเออ
อ่า อ่าอย่างดีอ่าจบมาอย่างดี
โอเคอยู่ ถือว่าแม่บอกว่าให้ผ่าน เพราะว่าแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับผม
อ่า
ก็ทะลุสามนี้แม่ก็ happy ครับ
อืมอืมแล้วที่บ้านให้ของขวัญอะไรไหมคะ
ที่บ้านให้ของขวัญอะไรไหมเหรอฮะ จริง ๆก็อนุญาตมากกว่า ก็คือผมอ่ะอยากได้น้องหมาอีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่ะคือผมมีหมาอยู่แล้วตอนเนี้ย ชื่อว่าฮารุโตะใช่ไหมฮะ แล้วก็อยากจะเอามาอีกพันธุ์หนึ่งคือซามอย
อ่าตัวใหญ่เลยทีนี้ตัวใหญ่เลยอ่า
อ่าเอาพันธุ์ซามอยมาเอาตัวใหญ่มาเลย ซึ่งซึ่งปอมกับซามอยมันจะมีความคล้ายกัน แต่แค่ซามอยจะตัวใหญ่มากอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเลือกที่จะเอาซามอยมาเพราะเป็นเป็น
ต่างแค่ขนาด
feel เหมือนแบบพี่ชายที่อบอุ่นอ่าแต่จริงๆเด็กกว่าฮารุนะ <laughs> ใช่แต่เป็น
อ่า
feel feel นั้นมากกว่าครับ
แต่คุณแม่อนุมัติเรียบร้อยแล้วด้วย
อนุมัติเรียบร้อยแล้วครับผมใช่แล้วเดี๋ยวเราก็คุยติดต่อฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมก็ซื้อเข้าบ้านเลย ใช่
อ่า
เพื่อนสนิทเหรอคะเห็นบอกวันนี้จะโรยตัวมา
เออ เออเขาจะลงเขาจะ
congratulation ด้วย
เขาจะมาด้วยเฮลิคอปเตอร์หรือเขาจะมาด้วย private jet หรือเขามายังไง
อ๋อ
วันนี้
เจอกันยังเจอกันยัง
ยังครับผมน่าน่าจะรถติดครับผมวันนี้ก็รถติด แต่จริง ๆ วันนี้ก็ผมก็ชวนไปหลายคนมากเลยนะ แบบชวนแบบ ดี เอ็ม ไปเยอะเลยแบบมาถ่ายรูปกันได้นะครับผมบ่ายโมงอะไรอย่างนี้ใช่เขาก็เอาจริงนะแอบสงสารเพราะรถติดมาก
อืม
ผมก็มาแบบเกือบไม่ทันเหมือนกันใช่ครับผม
อืม
นอกจากเพื่อนฝูงที่มีแฟนคลับมาร่วมยินดีด้วยใช่ไหมคะวันนี้
อ่าใช่ครับผม อันนี้ก็คือเรียกว่ามาถ่ายรูปกันก่อนที่ เอช เอ็ม ครับผม แต่ว่าเราจะมีนัดกันอีกทีบ่ายสามที่สนามบอลใหญ่เลย
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะสนามบอลตอนแรกผมก็กลัวแหละว่ามันจะจะร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบจำนวนคนที่อยากมา มันก็แบบ
ค่อนข้างเยอะเนาะแฟนๆอยากมา
นึกว่าสนามบอลจะใหญ่พอไหม
เออสนามบอลจะพอหรือเปล่า
โอ้ยอันอันนี้อันนี้เราจองไปแล้วจองจองสนามบอลที่มันมีเก้าอี้เราจองไปหมดแล้ว
อ่า
เราจองไปแล้วครับผม น่าจะประมาณพันห้าที่เป็น
อืมหนึ่งพันห้าร้อย
เป็นที่ที่สามารถแบบเอาคนมารวมกันได้เยอะที่สุดในของมหาลัยอะครับ ผมก็เลยเลือกสนามบอลเพราะอยากให้ทุกคนมาจริงๆครับผม
อืม
ใช่เพราะหรือตอนแรกก็อยากจะเลือกหอแถวนี้แต่แบบมันได้แบบสี่ร้อยคนอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอ่าอยากให้ทุกคนมาเยอะๆครับ
อ่าแฟนมายินดีเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
อ่าแล้วแผนต่อจากนี้ก็คือเราจะเอ่อด้านวงการบันเทิงเต็มที่เลย
ยาวๆเลยครับผมก็บอกบอกได้เต็มปากเลยว่ารับงานได้แล้วจ้า
งาน
ตอนนี้ก็คือว่างแล้วว่างทุกวันแล้วครับผม
ที่
เต็มที่จองเข้ามาได้เลยครับ
ได้เลยอ่าพรีเซนต พรีเซนเตอร์เข้าได้หมด
อ๋อเข้าได้หมดไม่ติดอะไรแล้วครับผมไม่ติดเรียนแล้วฮะตอนนี้
อ่าไม่ติดเลย อ่า น้องหมาตัวใหม่ก็มาเราก็ต้องพรีเซนเตอร์อ่ะ
อ่าน้องหมาตัวใหม่ก็มา
ได้เลย
อ๋ออาหารหมา
โอเค
อ๋อนะอ่ะถ้าอย่างนั้นฝากทริคเนาะสำหรับเอ่อคนที่เห็นเราเป็นไอดอลเนาะ
อ่าครับผมก็ ฝาก trick นิดนึงนะครับผมก็ trick ที่ดังจะใช้ประจำตอนเรียนไปด้วยทำงานไปไปด้วยเนี่ยก็คือ ทุกครั้งที่เข้าเรียนอ่ะ พยายามแบบ ไม่อย่านอนหรืออย่าขาดเรียนหรือว่าแบบแอบเล่นเกมตอนอาจารย์สอนอะไรเงี้ยอันนี้คือผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีเวลาอยู่แล้วแล้วเราไปทำอย่างนั้นอ่ะเราก็จะยิ่งไม่มีเวลาครับผม เรียกว่าเราต้องแบบ คืออาจารย์กำลังสอนอยู่เราเราก็ไปอยู่แล้วเราเรา อย่าเอาเวลาไปทิ้งอ่ะเราต้องแบบเอาความรู้จากอาจารย์มาให้มากที่สุดเพื่อเราจะเอาไปลุยในห้องสอบ เพราะนอกจากนั้นเราไม่มีเวลาอ่านหนังสือเหมือนคนอื่นแล้วใช่เราก็เลยต้องแบบตั้งใจมากๆในห้องเรียนอันนี้คือสำคัญมากๆเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนแบบไม่ต้องอายเลยครับผมก็ยกมือถามได้เลยว่าแบบเอ้ยอันนี้ตรงนี้ผมไม่เข้าใจตรงนั้นผมไม่เข้าใจก็บอกอาจารย์ได้เลยครับผมอันนี้ผมแนะนำจริงๆครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับเรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ยินดีอีกครั้งค่ะ
ครับ อ่า
เอ้ยขอบคุณมากครับผม
อ่าอินเสิร์ต